นี่ค่ะ เตรียมสำหรับไปเที่ยวนะคะ ห่อกับข้าวไปเที่ยวทะเลค่ะ ไปค่ะ ไปจ่ายตังค์กันค่ะ พอแล้วค่ะ อาปา Bonjour สวัสดีค่ะ มาเอามาม่าค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นข้าวกล้องด้วยค่ะ ของไทยทั้งนั้นค่ะ ซอสข้าวมันไก่ค่ะ นะคะ มีซอสสุกี้ค่ะ ซอสปอเปี๊ยะค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี่ค่ะ มีน้ำปลาตาปลาหมึกด้วยค่ะ นี่ค่ะ เส้นไว้ผัดไทยอร่อยค่ะ คล้ายๆเส้นโคราชค่ะ อร่อยค่ะ ผัดหมี่ก็อร่อยค่ะ สาหร่ายค่ะ เต้าหู้ค่ะ นี่ค่ะ อันสาหร่ายค่ะค่ะ พริกแกงแดง แกงเขียวหวาน นี่ค่ะ แกงเขียวหวาน มีพะแนงค่ะ มีมัสมั่นค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ ต้มข่าไก่ นี่อร่อยค่ะ น้ำจิ้มสุกี้ค่ะจะใช้ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะ ผัดไทยก็จะก็ใช้ค่ะ สบายง่ายๆค่ะ ผัดไทยเอาไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ ที่บ้านก็มีเยอะนะคะ ช่วงนี้เตรียมซอสไปเที่ยวค่ะ เพราะที่เจ๊ไปพักไม่มีซอสไทยค่ะ ผงชูรสไปด้วยค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะผงนัวค่ะผงชูใจค่ะ ไปด้วยค่ะ โกแก่ก็มีค่ะ ทุเรียนทอดก็มีค่ะ มะขามก็มีค่ะ กล้วยทอดค่ะ กล้วยฉาบบ้านเราเนาะ นี่ค่ะเจ๊ชอบค่ะ ขนมอบกรอบอร่อยค่ะ มันๆค่ะ นี่ก็แค่นี้ก็มีเพียผสมค่ะ นี่ค่ะ ใบโหระพาค่ะ กุ้ยช่ายค่ะ มีพริกด้วยค่ะ คะน้าด้วยค่ะ สะเดาก็มีค่ะ มีตะไคร้ด้วยค่ะ ซื้อข้าวเสร็จแล้วมากินข้าวกันค่ะ ที่ร้านไทยนะคะ ร้านรักไทยค่ะ ร้านเดิม มาค่ะ คุณสากาแฟเย็นค่ะ ที่ก็ทำน่ากินค่ะ ของเจ้ยน้ำเปล่าค่ะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ อร่อยกระเจ้ยค่ะ เกี๊ยวไก่ค่ะ อร่อยกระเจ้ยค่ะ ค่ะ ข้าวลวกรักของโปรดคุณสามีนะคะ มาที่นี่ไม่พลาดค่ะ อร่อยไหมคะป๊าป๊า อืม ซอย